ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ เพจเรา Channel เรานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าการลงทุนเข้าสู่โหมดยากนะ <laughs> โหมดยากนะครับ ก็คือหมายความว่า ถ้าใครเนี่ยลงทุนแล้ว ช่วงนี้ไม่สำเร็จนะ ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าเพิ่งแปลกใจนะ เพราะว่าเป็นช่วงยากเป็นช่วงยาก นะครับ คือ ช่วงที่ หวานหวานหมูหมูช่วงที่หุ้นตกไปเยอะๆนะครับ ก็ผมจะใช้คำว่าผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าต้องเป็นแบบ selective นะ ก็คือแต่ว่าข่าวดีข่าวดีก็คือผมเข้าใจว่า สงครามเนี่ยก็น่าจะมีแววที่จะดีขึ้นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ายุตินะแต่ว่าผมคิดว่า อาจจะยุติได้ แต่ว่าก็ตอนนี้ผมไม่ได้บอกว่ายุตินะ ผมบอกว่ามันดีจะดีขึ้นนะครับ พอดีขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ ราคาน้ำมันนะครับ ว่าผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ที่ทุกคนบอกว่าตอนเนี้ย ราคาน้ำมันมัน ขึ้นจะไปสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ย เนี่ยตอนเนี้ยคือพีคนะ คือเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ คือเวลาที่คนบอกว่าจะไปนู่นไปเนี่ย มันก็จะ เป็นอีกด้านหนึ่งก็คือจริงๆมันคือตอนที่ทุกคนมองว่าดีอ่ะมันคือพีคนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะ ผมก็ พูด เผื่อไว้นะครับ อาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ว่า ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าสภาวะเงินเฟ้อนะ มันก็จะส่งผลต่อสภาวะเงินเฟ้อนะครับ เพราะเงินเฟ้อส่วนหนึ่งก็มาจากราคาน้ำมันเนาะ อย่างเรา สมมติคนส่งของอ่ะขับรถ น้ำมันต้นทุนแพงขึ้น เงินเฟ้อก็ขึ้นใช่ไหมครับพูดถึงทั่วโลกนะ ไม่ได้พูดถึงบ้านเรา เพราะบ้านเราเป็นตรึงตรึงราคาดีเซลนะ พูดถึงทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก ก็คือถ้าถ้าน้ำมันมันแพงขึ้นนะครับ ก็ เรียกว่าอะไรล่ะ ก็มันก็จะส่งผลให้ต้นทุนต่างๆเพิ่มขึ้น พอต้นทุนต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็เกิดเงินเฟ้อนะครับ ของก็แพงขึ้นนะครับ เข้าสู่ ข้าวยากหมากแพงนะ หรือว่าเรียกว่า stag stagflation นะภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าราคาน้ำมันลงเนี่ยโอเค ต้นทุนมันก็จะเริ่มลดนะครับ ต้นทุนจะเริ่มลด ทีนี้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เราก็ต้องดูให้ดีนะ <laughs> ว่ามัน คือไม่มีใครอยากขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ เอาเอาเอา common sense ก่อนนะ ตอนนี้ไม่มีใครอยากขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าเขาจำเป็นต้องขึ้น เพราะเงินเฟ้อมันขึ้น นะครับ ส่วนหนึ่งของเงินเฟ้อก็คือราคาน้ำมัน ราคาโภคภัณฑ์นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ แต่ว่ามันไม่มีอะไรขึ้นไปจน ทะลุฟ้านะทะลุดาวอังคารทะลุอะไร <laughs> ไปถึงดวงจันทร์ มันมันไม่ไหวนะ ถ้าถึงจุดหนึ่งคนก็อาจจะไม่ ไม่ไหวนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า ก็ ถ้าผมหวังว่ามันจะเป็นจุดสูงสุดพอดีนะเป็นเขาเรียกพีคพอดี ก็การลงทุนช่วงนี้ก็ถ้า ดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะ สมมุติว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นหรือขึ้นช้ากว่าที่คิดนะจากการที่ตลาดคิดว่าดอกเบี้ยมันขึ้นเยอะนะ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นโอกาสนะเราลองไปหาหุ้นกันแล้วกันเนาะผมก็ แต่ถ้ามันมันไม่ใช่เราก็ต้อง เผื่อได้เผื่อขาดเอาไว้นะครับหาทางหนีทีไล่ไว้นะไม่ใช่คิดว่ามันต้องใช่อย่างเดียวนะมัน มันประมาทเกินไปนะครับ ต้องเผื่อได้เผื่อขาด นะครับแต่ถ้ามันใช่เนี่ยก็ผมก็คิดว่าหมดหมดรอบพวก commodity ละ หมดรอบ commodity ก็คือพวกกระพันนะครับ อ่าแล้วก็ไปเริ่มต้นกันใหม่กับ growth หุ้นเติบโต นะ <laughs> หุ้นเติบโตนะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ลองค่อยๆติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายกันเท่านี้นะครับ ที่ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันถ้าอยาก Exclusive ก็มาลงเรียนคอร์สได้นะครับ สามสาม สามสาม เช่นเคยนะก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีช่วงนี้ตลาดยากขึ้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับสวัสดีครับ